ห้า ข้อสังเกตนี่ซึมเศร้า หรือแค่ดิ่งชั่วคราว มึงเคยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบ มันกลายเป็นสีเทาปะ ความรู้สึกดิ่งที่มันไม่ใช่แค่เศร้า แต่มันว่างเปล่าจนน่ากลัว มึงจะรู้ได้ยังไง ว่านี่ไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบแต่เป็นสัญญาณของภาวะซึมเศร้า ที่กำลังเกาะกินใจมึงอยู่ วันนี้กูมี ห้า ข้อสังเกตมาให้มึงลองเช็คตัวเอง และคนข้างๆ ถ้ากลัวจำไม่ได้ กดบันทึก กดหัวใจ กดแชร์ไปให้คนที่มึงห่วง ส่วนใครที่ยังไม่ได้ตาม ถ้ามึงคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกูด้วย ข้อ หนึ่ง ความสุขรสชาติเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยทำให้มึงยิ้มได้ ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม ตอนนี้กลับรู้สึกเฉยชา เหมือนมันไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไป สังเกตดูว่าความสนุกที่เคยมีมันหายไปหมดหรือยัง ข้อ สอง ร่างกาย ประท้วง จู่ๆก็เบื่ออาหาร หรือกินไม่หยุดนอนไม่หลับ หรืออยากนอนทั้งวัน เหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุ ปวดหัว ปวดตัว ทั้งที่ไม่ได้ป่วย นี่คือสัญญาณที่ร่างกายมันฟ้องว่าข้างในใจมึงไม่ไหวแล้ว ข้อ สาม สมาธิแตกละเอียด ใจลอย คิดช้า ตัดสินใจเรื่องง่าย ๆ ไม่ได้ หลงหลงลืมลืมทำงานผิดพลาดบ่อย เหมือนมีหมอกหนาๆอยู่ในหัวตลอดเวลา สมองมันไม่แล่นเหมือนเดิม ข้อ สี่ แยกตัวออกจากโลก มึงเริ่มไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากไปไหน ไม่อยากเจอเพื่อนฝูง ชอบอยู่คนเดียวในห้องมืดๆ การเข้าสังคมที่เคยเป็นเรื่องปกติ กลายเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงานมหาศาล ข้อ ห้า มองตัวเองในแง่ลบ ในหัวมึงมีแต่เสียงด่าตัวเองซ้ำๆ รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เป็นภาระไม่ดีพอโทษตัวเองกับทุกเรื่อง จนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอีกต่อไปคำตอบของคำถามที่ว่ามันต่างจากความเศร้าทั่วไปยังไง คือ ถ้าอาการพวกนี้มันอยู่กับมึงนานเป็นสัปดาห์สัปดาห์และกระทบชีวิตจนพัง นั่นแหละคือภาวะซึมเศร้า มันคือพายุที่ต้องการการช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่รอให้มันหายไปเอง มึงฟังนะ การยอมรับว่าตัวเองไม่ไหว ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือความกล้าหาญที่สุดก้าวแรก การยื่นมือไปหาคนรับฟัง หรือหาหมอ ไม่ใช่สัญลักษณ์ของคนขี้แพ้
แต่เป็นสัญลักษณ์ของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก
กูรู้ว่ามึงทำได้